หนึ่งวันของซีโน่กับการเป็นวิทยากรสร้างแรงบันดาลใจโครงการเด็กอวดทำดีซีซั่น3เป็นไงบ้าง EP ที่2เช่นเคยเดินทางออกจากคอนโดเหมือนเดิมแล้ววันนี้พกน้ำมาด้วยเพราะเป็นคนชอบดื่มน้ำมากสปอนน้ำดื่มเข้าได้นะจ๊ะ แน่นอนว่าเราไปที่เดิมเลยคือที่โรงแรมเดอะทวินทาวเวอร์กับการเป็นวิทยากรในครั้งนี้ ซึ่งก็เตรียมตัวมาอีกนะ เพราะว่าเป็นน้องๆจากภาคเหนือและภาคใต้มาเจอกัน ความสนุกความบันเทิงในครั้งนี้จึงเกิดขึ้นระหว่างความเป็นสิงห์เหนือและเสือใต้กับกิจกรรมมากมายที่ค่ายเด็กอวดทำดีมีให้สนุกมากจริงๆ แต่หลังจากนั้นก็ต้องไปสนุกกันต่อในช่วง Dinner Talk ที่โน่จะขึ้นมาคุยกับเด็กๆ ในครั้งนี้ถึงเรื่องต่างๆ
ถ้าในกลุ่มมีเป้าหมายกันคนละจุด ให้เข้าใจว่าจุด complete ของแต่ละบุคคลต่างกัน เขาอยากเดินไปจุดไหน เราอยากเดินไปจุดไหน แล้วจุดร่วมของการเดินทางครั้งนี้คืออะไร เจอไหม
แล้วคำว่าพอดีสำหรับคุณซีโน่คือประมาณไหนคะ
จริงๆเป็นคติประจำใจครับ ถ้าเรามีสติเราเข้มแข็งแล้ว แล้วเราเริ่มต้นทำสิ่งเหล่านั้นแล้ว เรายังรู้สึกว่ามันยังไม่ fulfill มันจะมีอีก 3 อย่างคือ 3 พอ พอใจ พอใจ และพอแล้ว พอใจที่ 1 คือพอใจกับตัวเองหรือยัง ถ้าเราพอใจกับตัวเองแล้วเราจะพอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราหรือรอบข้างเรา และเราจะรู้สึกว่าเราพอแล้ว
สวัสดีครับอินนะครับ วันนี้พี่จิโน่งานหนักนิดนึงคำถามเป็นยากๆพี่จิโน่จะเป็นคนตอบหมดเลยครับแต่พี่จิโน่ตอบคำถามดีมากครับพวกหนูเข้าใจทุกคำถามเลยแต่พวกหนูเองไม่มีคำถามเลยเลยครับเพราะพี่จิโน่อธิบายจนพวกหนูเข้าใจหมดเลยครับ
น้องๆทุกคนเก่งมากและทุกคำถามก็ยากมากต้องหาวิธีการตอบที่เหมาะสมกันแต่ละบุคคลและความเข้าใจของน้องด้วย หลังจากนั้นแวะมา recap กับน้องๆวิทยากรร่วมกันว่างานในวันนี้เป็นไงบ้างเพราะนี่คือการร่วมงานกันครั้งแรกและน้องๆทุกคนน่ารักมาก
ก็สวัสดีครับซิก้านะครับประทับใจมากเพราะว่าคำพูดของพี่ซีโน่ทำให้รู้สึกแบบตระหนักแล้วก็เห็นถึงคุณค่าของตัวเองด้วย มีพี่ซีโน่เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็จะทำแบบพี่ซีโน่ให้ได้ค่ะ
สวัสดีคนที่ฟังอยู่นะครับ ผมชื่อโจ้นะครับพี่เขาก็เป็นคนที่อัธยาศัยดีนะครับ เป็นคนที่น่ารักเป็นบุคลากรที่มีความสำคัญเหมาะสำหรับรางวัลต่างๆนะครับ
ก็ได้มาสัมภาษณ์น้องซีโน่รู้สึกว่าน้องเขามีฝันของเขาแล้วก็ไปทำฝันนั้นให้มันถึงมีแสงเป็นเพชรที่ได้เจียระไนไปในตัวความมุ่งมั่นของน้องเขาก็เป็นกำลังใจให้น้องเขาค่ะเก่งมากๆ
โอ้ยทุกคนน่ารักมากอ่ะ และนี่คือบรรยากาศทั้งหมดเลยในการเป็นวิทยากรครั้งนี้ซึ่งเราดีใจมากๆเลยที่ได้มาร่วมเป็นวิทยากรในครั้งนี้ยังรับงานวิทยากรและพิธีกรอยู่นะ ติดต่อกันมาได้เลยยินดีให้บริการมากๆ และนี่คือ